บรรยากาศยามเช้าวัดป่าเขาภูหลวงครับ งานพระราชทานเพลิงหลวงปู่ใหม่
ช่วยให้กับคณะศิษย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับนำบาตรลงมาที่ ศาลาการประเรียนด้านล่างนะครับ ส่วนผู้ที่พรรษาต่ำกว่ายี่สิบ ก็ให้ฉันที่หน้ากุฏิองค์หลวงปู่นะครับและเจ้าหน้าที่ของเรา ช่วย ดูแล โดยเฉพาะฝ่ายปฏิคม หมู่คณะที่มาให้นั่งตรงไหน จัดให้เรียบร้อย นะเพื่อได้เวลาเวลา ก็เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง นะก็จะได้ร่วม ออกรับบิณฑบาตนะครับ นะกราบนิมนต์ นะได้นำบาตรเข้า นะในบริเวณศาลา แล้วก็ จัดเตรียมให้เรียบร้อย นะซึ่งวันนี้ พวกเราก็จะได้ทำภารกิจ หลายๆอย่าง ในแต่ละฝ่ายแต่ละแผนกนะครับ สำหรับพระสงฆ์องค์สามเณรพวกเรา ที่มีภารกิจที่จะต้อง
เจออย่างเรากราบ
ฮะยังเลย
จัดการให้เรียบร้อย
เดี๋ยวไปเดินหาดู
แจ้งไปยังหัวหน้าฝ่าย
ตรงนี้ก็เป็นโรงทานไปหมดแล้วนะ
อืม
แจ้งไป
โอ้ห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวไปกราบก่อนนะ
จากทุกๆหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กลับไปกราบสรีระท่านก่อน เนี่ยศาลาอยู่นู่น
ก็ขอให้ได้ปฏิบัติหน้าที่ครับ
เนี่ยห้องน้ำนู่นก็มี
ตามที่
เนี่ยห้องน้ำเล็กไง
หัวหน้าฝ่ายตามที่
อืมเดินไม่ไกลหรอกเนี่ยศาลาก็ถึงแล้ว
พวกเราได้ประชุมกัน
น้ำอยู่นี่
พวกเราได้ตกแต่ง
นี่ก็มี
พ่อเข้าห้องน้ำ
อืม
ที่จะให้เรียบร้อย
ไปถ่ายเมื่อวานยังไม่ได้ถ่าย
ยิ่งใกล้เข้ามางานเข้ามา งานของพวกเราก็จะเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวใส่บาตรตอนเช้า เดี๋ยวไปใส่บาตรตอนเช้า
ก็แจ้ง ไปกับลูกๆทุกท่าน อยากให้
เดี๋ยวไปช่วยพระท่าน
อืม
ถ่ายของ
สติกำลังปัญญา ตามความสามารถที่ได้รับมอบหมาย
เอาแมสดำไหมล่ะ
เนี่ยแมทขาวนี่แหละ
โยมพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็ด้วยความเป็นห่วง ว่างานของพวกเราเกิดจะไม่เรียบร้อย ท่าน ทุกท่านที่ได้ได้รับมอบหมายก็ขอให้ได้ปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดนะครับ มีปัญหาและอุปสรรคใดๆ ก็แจ้งกับหัวหน้าฝ่าย เมื่อหัวหน้าฝ่ายรับทราบรับเรื่องแล้วก็ประสานงานกับท่านพระอาจารย์ธรรมรัตน์นะครับ ท่าน พระครูบดิกาอมร เจ้าอาวาสครับ เพื่อให้รับทราบและจะได้แก้ปัญหาให้ทันท่วงที ก็ ประชาสัมพันธ์บอก แจ้งข่าวให้กับ เพราะฉะนั้นขณะนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ออกมาบิณฑบาต ทุกท่านได้พร้อมใจตั้งใจ ที่จะใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อมเวลาเราใส่บาตรตั้งใจให้ดี ว่า ขอคำว่าอดอยากอย่าได้มีขอคำว่าไม่มีจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้า ฟังให้ดีนะคุณโยมนะ ขอคำว่าไม่มีจงมีแก่ข้าพเจ้า ความหมายคือว่า ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีพร้อมเพียบพร้อมกับพวกเรา นั่นเป็น คำที่พระอนุรุทธะ เป็นอัครสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ท่าน ได้อธิษฐานคำว่าไม่มี เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง จึงเกิดขึ้นด้วยความเป็นทิพย์เกิดขึ้นด้วยความเพียบพร้อม เพราะฉะนั้นให้อธิษฐานจิตว่า ขอให้ข้าพเจ้าทั้งภพนี้และภพหน้า อย่าได้อดอยาก และ จงคำว่าไม่มีจงมีแก่ข้าพเจ้า สั้นๆโยมอธิษฐานจิตดีๆ
สงบอะไรสงบกิเลส สงบราคะ สงบโทสะ สงบโมหะ สิ่งเหล่านี้มีอยู่ในใจทุกคน ปฏิเสธไม่ได้ แต่ถ้าใจไปปล่อยให้มันเพ่นพ่าน สร้างความเดือดร้อนกับคนอื่นเขาเดือดร้อนตัวเอง เรียกว่าไม่สงบ เมื่อไม่สงบก็เดือดร้อน ทั้งคนอื่นทั้งตัวเองด้วย